หมู่หลายหมู่หลายกระโดด
ปลาช่อนใหญ่ ว่ามาคนหลายปะ วันนี้ป้าศรีเสิร์ฟเมนูแกงปลาใส่บักบวบ ว้าวปลาขอใหญ่พร้อม
ล้างลงไป เดี๋ยวแค่ไปก่อน
ใส่ดอกแค
สวดมนต์ไหว้พระ
ดอกแค่บักบวบ เอาเครื่องใบใส่น้ำ
ทำแล้วพ่อ
ปลาช่อนใหญ่ ปืด
ว้าย ไม่กินแต่ป่าหาเมนูใหม่
หาบักบวบ
อย่างไม่นุ่งนอนเลยจากปาก
มื้อนั้นกับปลา มื้อนั้นกับปลามื้อนั้นกับปลามื้อนี้กันนั่น มาเป็นข้าวต้มมื้อเดียว ปลาไปกินอยู่ที่หน้ากับปลา
ยังอีก
แกงปลาใส่บวบ
ซื้อหมูมาหมูนึ่งมะนาว ตะกร้อ
ลุงซูก็สิว่าอั่น เอาเนื้อย่างสไปซ์ติ
มันห่อนเนื้อย่างมันห่อน เนื้อย่างมันห่อน หมูนึ่งมะนาว
อันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ถ้าได้ซื้อเก่าๆอยู่นะ
ขออีนัด ขอแล้วมันก็บ่ให้เจ้า
เสียงมา
เริ่มแล้ว มาแล้วเหรอ
ว่าไม่นัดก่อน
เขาว่างได้
ข้าวเจ้านะ
เขาว่างยังไง
ลองเอาข้าวเจ้า
เอาไม่ใช่ดอก
กำลังตัวสมัยอยู่ เป็นไง
ไม่ต้องกินเยอะ
น้องคือวางสั่น
ไม่เคยกินหน่อย
ยายกินบ่เบิดมึงอิ่ม
<laughs> เดี๋ยวค่อยตักไหม
เอาไปเลยยิ้มไปแล้ว
แกงปลาใส่บวบ
กวดน้ำใช้นี่ ยายไปกวดน้ำยายไป
อืม ครับ
หัวน้ำนะ
นี่แม่ไว้ทางหลัง
แม่ นางไป
เอาทางนี้ออกไปทางคุณ
โอ้
เอาไป
ตอนนี้
เอาละคิดอยู่เนี่ยเสียไปไหน
ต้องสูกินคนเดียวเตี๋ย
มันเนาะ
เออไปเอา
อย่างป่าเนาะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น
มันกินหมกบวบแล้ว ห้อง
กวดน้ำส่งไปติดฝาทางคุณ
ตักออกสิค่ะ ตักออกสิค่ะ
ฮ้อน
โอ้ยบวบเย็นเลยเหรอวะ
ซุ่มนั้น
ให้เป่าๆจ้ะ เย็นห้วยแบบนึง
น้ำบ่
เย็นไว้แต่ว่าตะวัน
อีหยัง
แล้วถ้วยมาให้แม่ เอิ้นให้หยังเอิ้นบ่หาถ้วยมา
อีหยังอีหยังแค่ว่าอีหยังก็พวกเรา
อะไร
อะไรพูดภาษากลาง
เอามาใส่กลางนะ
นั่นเนาะ ให้เด็กหน่อยมาส่งไว้สิ
หน่อยนะมา
เขากับมูในเฮียน
เล็กน้อย
เป็นภาษาเหนือ
ใส่กลาง
แต่ว่าเนี้ยสีเบิงแซ่บ
ซ่อนเอาไปไหนวะ
บอกแม่
ต้นบักบวบยังหลายอยู่เด้
เอาละ อย่ากินต้นปลา ไม่เห็นพยากวางหลายมือหรอ
เมื่อวาน
ตั้งแต่มากินอยู่นี่
ว่าแม่นบ่
มา
ย่ำมาแรกเราบ่มาบ่
น้ำแรงกับมา
ข้าวมา
มามาอยู่ กินปลา
ข้าวเจ้าก่อน
กินข้าวเหนียว
ตักมา
ลงไปก็จะมาอีกวางอีกวางมากินบักบวบ
ว่าคน
อืม
ตักพี่เดียวพอ พี่หน่อยพักเนี่ย
ใส่ข้าวเดียวแม่
คุณแม่กินอะไร คุณแม่ก็กินบักบวบซื่อๆฮะ
บวบกัน
เราขาออก
เอาซะละพี่มา
กินบักบวบเล่นบ่
เอานั่นต้นบักบวบ
บวบเย็น
มักบักบวบนี่เป็นไดบ่สิเอาแต่บักบวบให้นะ
โอ้ยมาทันพอดี
น่า นั่งตรงไหน
เหยียบก็ได้
ไอ้ดอนนั่งข้างนัด
เลยมาเหยียบก็ได้
เอาใส่ก่อน
ตัวทัวทิพย์ตัวแดงกับบ่เสียเจ้
เออ
ไม่หั่นล่ะ
ก็ไม่หยังโทษ
ไปได้ถือคอน
เริ่มเป็นกระสร้างแล้วว่าเนาะ
เออ
เริ่มเป็นกระสร้างแล้วเริ่มเป็นกระสร้างแล้ว
หนีมาเล่นปะ
วันนั้น สั่ง
นี่ยาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
นี่ข้าวเจ้าวะ
นี่
เอาข้าวเหนียวดอกก็สิว่าหิวข้าว
เอาข้าวเหนียว
คำหนึ่ง
ยกเอาเด้อ
หน่อย
เอาคำหนึ่ง
ยกเอา เขาติดมือเขาติดมือละ
เอาคือกินน้ำกันแก
กินยังไง
เป็นยี่ทั้งไม่อยาก
ไม่กินอ่ะตาม
เนี่ยแค่ผู้ใด
เดี๋ยวแค่ส
ต้นปลาไปได้เบิดปะ
กินได้ไหม
ถ้าป่านก็เมื่อละห้าว
เดี๋ยวแค่สามารถสามารถเก็บ
ลงปลา
ตอนปลา
แซ่บเลย
เมื่อคืนกับต้ม
จักไปนะ
เอาเข้าหรือจะหัวเนาะ
จักไป
นี่มันไม่เคย
อืม
เขาเนี้ย
นี่มันกินได้ตอนหนู
ตอน มันกินปลามันกลางข้าข้อ
อย่าได้เคลียร์ต่อ
ยิ้มบางว่าลุงอย่ากินอย่ากินมันกลางข้าข้อ
เอา
แล้วเด็กหน่อย
กันละเป็นห่วงอีลุง
ลุงสิกินหัวปลาอย่ากินอย่ากิน ข้าวข้อ
มันบวกมันแค่งุ้มกลาง
ฟังอยู่หาไม่ถึงเนาะ
พัดลมมันเสียงเด็กกว่าพัดลมเนี่ยนะ
เปิดเกียร์สองเกียร์
มันบังพัดโอ้ยมันกับบ่ไปแล้วเนาะ
มันบังเก้าอี้
เก้าอี้ยังมัน
เปิดเกียร์สองแล้ว เกียร์สามเลย
ยับมาอีกยังยับมา เอาเก้าอี้ออก
มันใส่ก้นตัว
ผมถามน้อง
อื่นมันหยัง อื่นพฤหัสปะ
มันปูด
ถามน้องมึงพี่เจ้าขา
หาอันนี้
เออมันเอื้อมพฤหัส
พอดีมันแค่เขาเบิ่งพี่เจ้าขา
มื้อนี้มันคุณพี่เจ้าขาปะ
เดี๋ยว
ของเขาเบิ่งได้บ่
นะ
เปิดสองเท่าไหร่
เขาจะเบิ่งหนังคนคุกอีกเด้อ
มันหนังคนคุก
จะบ้านจบเขา
หนังหยังคนถูก
ถึง
หนังต้องเบิ่งมุกคนเลย
เสียใจด้วย
ไม่นัดจอง
ฉันดูหนังเกาหลีอยู่
มันก็ทักกันดี
แต่ว่าแต่เบิ่งข้อสถานที่มัน
มันเบิ่งเลยเทื่ออัน
หมายถึงเขาในแอปนั้นมันเบิ่งไหนที่ละเครื่อง
มันกลางอะไร
ต้องอธิบาย
ว่าเขานี่ดอน
แต่ยังว่าได้ที่ละอัน
มา
หนังเรื่องยัง
ไม่
หนัง
เบิ่งเลย
หนังคนคุกหนังเลี้ยงไว้นุ่มอ่ะนะ
ซีรีส์
แม่น
จำเจ้าข้ามเขาลงเลิกเลิกเพื่อนเขาไงอัน
2544
เจ้าว่าเป็นไหมจำข้ามเขาลงเลิกเลิก
กินหน่อย
งานบ่จำ
ว่า
เกี่ยวของเขาลงเลย
ยิ้มเบิ่งตักเขาถึงลงไปเลย
ไม่น่าทำของมัน
นี่เด็ก
ต้องนะ
เอาจานหน้าตั้งให้
เอา
นั่นแหละ
ลงไปตะวัน
นี่หยัง
นี่อย่างเลยนะ
แต่มันเบิ่ง Netflix ผมเนี่ยสมุน
เอ้า
เอาเดี๋ยวพ่อผม
แซ่บเด้อันนั้นเค็มนะ
ยิ้มกวดน้ำ
นี่น่าเลยกินกับเขา หลัง
แซ่บ
ตั้งกักตัก
กวดท้องปล่อย
แซ่บไปทางนั้น
เป็นยังกระเป๋า เขาขอเจ้าจ้ะ
ขนมมาทุกอย่าง